สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ปิยบุตรธนาธร แม้ว ยิ่งป่วนสถาบันเท่าไหร่ ก็ยิ่งหนุนลุงตู่ให้แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น หากจะมองว่าวันๆไม่คิดทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสำหรับสองคู่หู อย่างนายปิยบุตรแสงกนกกุลและนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นอกจากคิดแต่เรื่องดิสเครดิตทำร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดเวลา ก็มองอย่างนั้นได้เหมือนกัน เพราะล่าสุดก็ไม่ต้องอ้อมค้อมเมื่อนายปิยบุตรที่เวลานี้ยังอยู่ที่ฝรั่งเศส ก็โพสต์ปลุกร้าวพวกเด็กๆเยาวชนนักศึกษาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดปลุกร้าวให้มีการปฏิรูปแบบปฏิวัติ และว่าหากข้อเรียกร้องของเขายังไม่ได้รับการตอบสนอง ก็จะนำไปสู่ความรุนแรงในที่สุด ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายในห้าแนวทางที่เขาเสนอขึ้นมาสำหรับการขุดรากถอนโคนสถาบันในที่สุด หากข้อเสนอไม่ได้รับการตอบสนอง ขณะที่อีกคนหนึ่งคือนายธนาธรที่เวลานี้ก็ยังอยู่ต่างประเทศ แม้จะไม่ปรากฏปลายทางแน่ชัด แต่เส้นทางที่ออกจากประเทศไทยไปดูไบไปเจนีวาสวิส ส่วนจะไปเจอกันที่ไหนหรือไม่อย่างไร ก็คงไม่เป็นไร เพราะทุกอย่างมีอิสระเสรีอยู่แล้ว จะเรียกว่าเพ้อเจ้อเพ้อฝันอยู่แต่ในตำรา โดยไม่ได้มองโลกในความเป็นจริง และสถานการณ์ที่ไม่ได้อยู่ในยุคกลางของฝรั่งเศส ที่ชนชั้นสูงกระทำย่ำยีและเอาเปรียบบีบคั้นกดดันจนทนไม่ไหว อีกด้านหนึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าคนพวกนี้โดยเฉพาะนายปิยบุตรและนายธนาธรมองแต่โลกในจินตนาการของตัวเองว่าถึงเวลานี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถาบันพระมหากษัตริย์ แม้ในเบื้องต้นจะพยายามเสนอว่าเป็นการปฏิรูปก็ตาม แต่หากพิจารณากันตามความเป็นจริงและความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่ที่ไม่ต้องมองให้ซับซ้อนก็ยังต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์คงอยู่ต่อไป และที่สำคัญสถาบันในเวลานี้จะว่าไปแล้วก็มีการปรับตัวลงมาใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มีการสื่อสารกับประชาชนอย่างใกล้ชิดและทางตรง โดยเฉพาะในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็จะได้เห็นการเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรม ทั้งพระราชทานความช่วยเหลือด้านอุปกรณ์การแพทย์ ตั้งโรงครัวสารพัดถึงมือประชาชนผู้เดือดร้อนในทุกรูปแบบโดยตรง แน่นอนว่าสำหรับการปลุกระดมที่พุ่งเป้าไปที่บรรดานักศึกษา ซึ่งเป็นเด็กเยาวชนที่มีอารมณ์พลุ่งพล่านรุ่มร้อนจากตำรา หรือแบบที่เรียกว่าร้อนวิชา แต่ไร้ประสบการณ์จริง ซึ่งลักษณะอารมณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นกับเยาวชนและนักศึกษามาทุกยุคทุกสมัย เพียงแต่ว่าการแสดงออกจะแตกต่างกันไป แล้วแต่สถานการณ์บีบคั้นในแต่ละยุค เช่น ในยุคคอมมิวนิสต์สังคมนิยม ยุค สิบหก ตุลา หนึ่งเก้า ในยุคเผด็จการเต็มรูปแบบต้องหนีเข้าป่า แต่ในที่สุดแล้วเมื่อไปเจอความจริง เจอความลำบากในป่ากับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย มันก็ทำให้หลายคนที่เคยอยู่ในเมืองมีความสะดวกสบายมากกว่าหลายคนก็ทนไม่ได้อุดมการณ์ที่เคยมีอยู่เต็มเปี่ยมในตำรา นานไปหรือมีอายุมากขึ้นก็เริ่มจืดจางลงหรือบางคนพออายุมากขึ้นเวลานี้ก็กลายเป็นพวกทุนนิยมขูดรีดไปเสียอีก อย่างไรก็ดีการต่อสู้เพื่อสังคมการเคลื่อนไหวเพื่ออุดมคติบางครั้งไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่การยุยงอยู่ข้างหลังหรือคอยปลุกระดมให้เด็กๆออกมาติดคุกแทนตัวเองเพื่อสนองอารมณ์และความอยากส่วนตัวก็สมควรถูกประณามเพราะในที่สุดแล้วคนที่เดือดร้อนจริงๆกลับกลายเป็นคนอื่นเป็นสังคมที่ทำให้เกิดความวุ่นวายแตกแยกเหมือนกับเวลานี้ หลายคนมองเห็นว่าการเคลื่อนไหวปลุกระดมให้มีการชุมนุมในวันที่เจ็ดสิงหาคมของกลุ่มสามนิ้วที่ประกาศว่าจะบุกพระราชวังแม้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ยังไม่รู้เพราะยังไม่ถึงเวลายังไม่เกิดขึ้นแต่เมื่อพิจารณาจากการโพสต์และการเคลื่อนไหวของสองคนดังกล่าวทั้งนายปิยบุตรและนายธนาธรที่เวลานี้เคลื่อนไหวในต่างประเทศทุกอย่างมันสอดคล้องกัน เพราะอีกด้านหนึ่งมันทำให้เกิดความเคลื่อนไหวต่อต้านของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการปกป้องสถาบันและยังมีพลังเงียบที่ไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายแต่ขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้มีการจับจ้วงซึ่งบางครั้งขีดความอดทนก็มีจำกัดทำให้มีความเสี่ยงทำให้เกิดบานปลาย สำหรับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีทุจริตที่เริ่มเคลื่อนไหวถี่ยิบโดยฉวยโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่กำลังถูกกระหน่ำจากโรคระบาดระลอกใหม่ซึ่งบังเอิญมาสอดคล้องกับสารพัดม็อบที่เป็นเครือข่ายลูกน้องเก่าผสมโรงกันเข้ามา แต่อีกด้านหนึ่งเชื่อหรือไม่ว่ายิ่งพวกเขาอันหมายถึงนายทักษิณชินวัตรนายปิยบุตรแสงกนกกุลและนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเคลื่อนไหวในสถานการณ์แบบนี้มันไม่มีทางโค่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงไปได้เลยตรงกันข้ามกลับยิ่งสร้างความมั่นคงให้กับเขามากกว่าเดิมและยิ่งไปโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์มันก็ยิ่งขาดแนวร่วมและที่สำคัญบรรดาเด็กๆก็ต้องถูกดำเนินคดีโดยตรงแบบไม่มีทางเลี่ยงถูกถอนประกันนอนคุกยาว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ